จริงเบื่อวันจันทร์อีกละ แล้วก็ติดเนาะโรงเรียนราชินีเปิดมาปุ๊บก็ติดตลอดเลยอะ
สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ขอประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย
จริงพี่ดีไปไหนมาเนี่ยเสาร์เนี่ย
ประกาศกิจกรรมในวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 ในวันนี้มีการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญครั้งที่
ทันเลยค่ะไม่ได้สแกนค่ะ เดิน
1 ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อพิจารณา
เออเนาะวันเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นเนาะวันเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าไม่ เออจริง เฮ้ยอ๋อมา ก็เอามา
แต่หลังจากที่สำนักการคลังและงบประมาณได้มีการเสริมสร้างบรรยากาศ สภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมภายในสำนัก โดยมีผู้อำนวยการสำนักการคลังและงบประมาณส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติตนตามคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใส มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยยึดมั่นในหลักธรรม ทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมองค์กรและคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ตลอดจนการประกาศนโยบายสำคัญต่างๆ มีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรสำนักการคลังและงบประมาณ ซึ่งพิจารณาจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำให้สอดคล้องกับคุณธรรม 5 ประการ สะท้อนถึงหลักธรรมทางศาสนาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้บุคลากรนำมายึดถือปฏิบัติร่วมกัน มีการส่งเสริมให้บุคลากรทำกิจกรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสำนัก เช่น การทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสสำคัญ การทำกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสะสมความดี กิจกรรมส่งเสริมให้บุคลากรมีความพอเพียง กิจกรรมต่อต้านการทุจริต กิจกรรมให้ความรู้และส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติตามวินัยข้าราชการรัฐสภา ตลอดจนปฏิบัติตามข้อปฏิบัติหรือข้อตกลงของสำนัก กิจกรรมเสริมสร้างบรรยากาศ สภาพแวดล้อมภายในสำนักดังกล่าว ทำให้บุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีที่เห็นอย่างเป็นรูปธรรม คือ บุคลากรให้ความร่วมมือปฏิบัติตามข้อตกลงของสำนัก โดยให้ความร่วมมือในการแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการชุดสีกากี ในวันประชุมวุฒิสภา ซึ่งจากการตรวจสอบสถิติจำนวนบุคลากรที่ไม่แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการชุดสีกากี มีจำนวนบุคลากรที่ไม่แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการชุดสีกากีลดลงเป็นจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นว่าบุคลากรให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามระเบียบวินัยและข้อตกลงของสำนักมากขึ้น